เหลืองสีแดงสีน้ำเงินสีฟ้าสีชมพูว่ากันไป นะครับ มันเปรียบเสมือนกับ เพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่มาเกี่ยวข้องเนี่ย ทั่วโลกนะครับ ทุกครอบครัวทั่วโลกต้องประสบปัญหาเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาเศรษฐกิจเหล่านี้มันกระทบ ปีหนึ่งเขาไปหาครั้งเดียวก็คือวันที่ แต่ว่าเรายังโชคดีครับเรามี ในครอบครัวแล้วเราจะจัดการมันอย่างไรนะครับมันก็จะล่มสลาย ถ้าล่มสลายเนี่ยสังคมยุคโลกาภิวัตน์นะครับ แล้วก็มีสังคมเลียนแบบนะครับปัญหาสังคมมีมากเดี๋ยวนี้ เป็นโรคจิตโรคประสาทที่บางประเทศก็เอา ก็ตรงนี้มันกระทบต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวอากาศทั่วโลกมันเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะครับ วิบัติที่มันจะเกิดขึ้น จะเอาครอบครัวอยู่รอดไหม เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันเปลี่ยนแปลงเร็วนะครับ โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยเยาวชนติดเกม พ่อแม่คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็ นะครับ ก็แสดงว่าเขาต้องการความดู ปกติฝรั่งนี่เขา ระบบที่ว่าตัวใครตัวมัน
การจัดสมัชชาครอบครัวในวันนี้นี่ให้จบให้เร็วที่สุดนะโดยที่จะกวนเวลาท่านน้อยที่สุด ทีมจัดนะทำเป็นกระดาษให้พวกท่านได้ให้ทุกท่านได้เสนอมติเชิงนโยบายโดยให้แต่ละท่านลองเขียนใช้เวลามากๆเนี่ยก็จะแบ่งกลุ่มนะครับให้ไปคิดกัน นะครับให้ไปคิดกัน เดี๋ยวทางทีมงานเราจะประมวลนะจะประมวล มานำเสนอก็ มาพิจารณาร่วมกันว่าเราจะเลือก
คือว่า
Prsongkhla ประจำปี
ในครอบครัวของผมนะครับมีกิจกรรมทำอะไรคือ
2556 ทีนี้รูปแบบการประชุมสมัชชาวันนี้นะครับจะมีความต่างจากเดิมนะครับ
ทำรวมกันทั้งหมดเลยทั้งลูกทั้งอะไรทั้งแม่ทั้งพ่อ คือผมเป็นพ่อ คือเมียก็อยู่ในหน้าที่ของเมียปกครองดูแลลูก
ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราระดมความเห็นนะครับ เพื่อ
ในทางที่ถูกต้อง
จะเป็นข้อเสนอนะครับ
เรื่องกิจกรรมก็ผมก็ทำกิจกรรมของพ่ออยู่
เราก็มีวิธีการหลาย ๆ รูปแบบนะครับ พวกเราจะค้นก่อนแบบเป็นกลุ่มย่อย
ห้าวันพ่อ ถึงห้าวันแม่ก็ให้แม่ไปทำ
แล้วก็คุยกัน
ถึงลูกก็ติดต่อ
ขอออกมาเป็นข้อเสนอ
เห็นพ่อทำลูกก็ภูมิใจ
ที่จะเป็นเรียกว่าเป็นวาระประจำ
ทำเรื่อยๆไป คือลูกผมคนนึงก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านตอนนี้ก็
การจัดสมัชชาครอบครัวประจำปี 2556 หนึ่งก็คือว่า
ทำต่อเลยตามนั้นทำเรื่อยไป
ถึงระดับชาตินะครับซึ่งก็เราได้แจกเป็นกระดาษนะครับเพราะฉะนั้น
อาชีพนี้ก็คือทำเป็นหลัก คือปลูกปักทุกครัวเรือนกินได้ทำเรื่อยไปเรื่อยไป
ข้อเสนอที่แต่ละท่านได้มีส่วนร่วมนะครับ
ในมุม
ก็คือ
ในบริบาล
ขอแค่หนึ่งคนหนึ่งเรื่องนะครับว่า
และติดต่อให้ชาวบ้านก็ทำไป
ท่านจะมีข้อเสนอแนะไปถึง
คือปลูกผักคนละห้ากอ ตุกครัวเรือน
นะครับ การแก้ปั
แนวให้นะครับผมทำเป็นตัวอย่างก่อน และให้ลูกละให้ลูกบ้านก็ทำเป็นตัวอย่างคือถึงปลูกผัก ห้าอย่างเขาห้าอย่างเขาห้าครัวห้าที่ห้าผัก
ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะในหมู่บ้านฉันเนี่ยเอาไว้เป็นบ้านตัวอย่างถึงเลยรับผิดชอบถึงอันนี้แบบว่าเขาสั่งอะไรนะให้ปั่นปักปั่นปักปั่นไรอะไรไรก็ให้ลูกบ้านป้าไปทำ ค่ะทำไว้กินแต่พออันนี้แต่ว่าตาเลือกให้ได้ขายได้ไรค่ะ ถึงอันนี้ส่วนตัวแต่อันอื่นนั้น มีอันปลามุงเลี้ยงปลาอะไร อันนกแบบเป็นอันนกกัน ลูกเบาก็ได้ทำมาเนี่ยเลี้ยงปลามั่งทำปลามุงถึงลูกสาวมันเรียนอยู่กรุงเทพจบแล้วต่อโทก็จบแล้วได้ทำมาแล้วค่ะ ถึงในครอบครัวอยู่กลางอบอุ่นมีความสุขใส่ใหญ่ละค่ะครอบครัวเขาช่วยเหลือมาตลอดโครงการ เศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงทำในหมู่บ้าน